จะแต่งงานกับคนง่อย ไม่กล้าจะปล่อยหัวใจ ต้องหลบพิธีหนีไป เพราะว่าหัวใจ ไม่พร้อม เป็นผู้ชายต้องขึงขัง จะนอนนั่งยืนเดิน อย่าทำเป็นสวย หวยหาน เวลาเดิน ต้องซ้อม ต้องควงผู้หญิง อิงแอบ ต้องเลียนแบบสาวทอม
องค์หญิงเพคะ ผมฉันว่าทำแบบเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหรอเพคะ
ฉันขอโทษด้วยนะที่ต้องพาพี่มาลำบลำบากด้วย แต่ว่ายังไงแล้วนะพี่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น หญิงราณีคนนี้จะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เอายังไงเอากันเพคะพระองค์ไปไหนพระฉันก็ไปด้วยเพคะ
รีบออกเดินทางเถอะจ้ะพี่
เพคะแต่อย่าให้เขาจับได้นะสัญญากับผมฉันก่อน
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง
ไม่ต้องห่วง